กู อุตส่าห์สบายใจมานะ2 สัปดาห์ สบายใจมาตลอด2 สัปดาห์ที่ผ่านมา พูดง่ายๆนะครับ นับตั้งแต่ที่แมนยูเฉือนเอาชนะเบิร์นลี่ หวุดหวิด3-2นั่นแหละ หลังจากนั้นก็สบายใจนะโอ้โหทำอะไรก็ สนุกสนานเพลิดเพลินมาตลอด กระทั่ง พรีเมียร์ ลีกนะครับกลับมาเตะกันอีกครั้ง แล้วก็มีศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนนี้ <laughs> ก่อนแข่งก็ยังพยายามทำใจดีสู้เสือนะ เฮ้ย แมนซิตี้เขาก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะปีนี้ แพ้ไปแล้วต้อง2 นัดฟอร์มก็ไม่ได้ว่าจะ ดีเด่นอะไรมากมาย เจอไบรตันเนี่ยไบรตันเขาสู้เห็นไหม เขากล้าเล่นเขากล้าได้กล้าเสีย เขาก็สู้ได้เขาก็เอาชนะได้ หรืออย่างน้องไก่นะครับ นั่นขนาดเขาไปเยือนนะเขาวางแผนดีๆ นะครับเข้าบอลหนักๆเล่นแบบมีวินัย หาจังหวะตอบโต้แบบเฉียบคม จากน้องไก่ กลายร่างเป็น พญาโต้งผู้อหังการ แล้วก็มองโลกในแง่ดีสิโอ้โหเฮ้ยแมนซิตี้ก็ มันก็ไม่ฤดูกาลนี้ก็เปิดตัวไม่ค่อยดีออกตัวไม่ค่อยดี สู้ได้นะเผลอๆอ่ะโอเคแหละเป็นรองแต่มันก็ยังพอมีทางอโมริมนี่เวลาเจอแมนซิตี้มักจะทำผลงานได้ดี นะ ที่สำคัญ ก่อนเกมเนี่ยโอ้โหมีข่าวออกมา ผู้เล่นตัวหลักของแมนซิตี้คนนั้นก็เจ็บคนนี้ก็เจ็บคนโน้นก็เจ็บ ไม่มีรายันแชกีดาวเตะใหม่โอ้โห ไม่มีมาเตโอโควาซิตไม่มีจอห์นสโตน ไม่มีเอ็ดนูริ นะ ไม่มีโอมามามูช เฮ้ย ไม่สมประกอบนี่ว่า แมนซิตี้ เฮ้ยอย่างนี้พอจะมีทางสู้ได้นะ ไอสัตว์ นะ ตอนแรกนึกว่าจะสู้ได้ เละตุ้มเป๊ะ เห็นแล้วก็ ต้องบอกว่า น่าอนาจใจยิ่งนัก แมนเชสเตอร์ เป็นสีฟ้า <laughs> สีฟ้าไปทั้งเมือง ว่าแล้วนะครับอาการแบบนี้ มันต้อง กระแทกดื่ม เพื่อลืมเธอ หรือ กระแทกดื่มเพื่อลืมติ๋มนะฮะ สาย แคมปิ้งท่องเที่ยวสายดื่มนะครับ ทุกท่านน่าจะรู้จัก ไอ้กระบอก นะฮะไอ้แท่งเนี่ยไม่ใช่แท่งหรรษาที่เขาไปมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกนะที่อาร์เนอร์สล็อตเพิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ไอ้นี้อันนี้นะฮะนี่แก้วเก็บความเย็น Flet นะฮะ FLET Flet นะฮะ Flet นะครับนี่คือ Flet Jack ขนาด30 ออนซ์หรือ1ลิตร หลายท่านเนี่ยมีติดเอาไว้แล้วเพราะว่านี่คือแก้วเก็บความเย็นอเนกประสงค์นะครับข้างในเนี่ยมันจะมีแท่งนะครับที่เราเนี่ย สามารถถอดออกมาแล้วก็เปิดฝามันแล้วก็ใส่น้ำนะฮะแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซ นะพอไปแช่ช่องมึงจะพูดใส่นี้ทำเหี้ยอะไรพอไปแช่ช่องฟรีซนะครับก็เอามาเสียบใส่แก้ว นะพอมาเสียบใส่แก้วปุ๊บ ถ้าเราอยากกินน้ำอะไรก็ตามนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแข็ง ให้มันเสียรสชาตินะครับแล้วก็เก็บความเย็นได้นานมากๆนะครับพกพาสะดวกมีทั้งขนาดสั้นขนาดยาวอันนี้ FLET Flet ขนาด1ลิตรนะครับฝาก็มีหูหิ้วเขาแถมที่ทำความสะอาดมาให้ด้วย แล้วล่าสุดนะครับล่าสุดเลยเนี่ย เขาออกฝานะเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นฝา ที่ชื่อว่า Flet Lidmate นะครับนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้แพ็กเกจนะฮะหีบห่อสวยงามน่าเก็บเปิดกล่องออกมานะครับ ท่านก็จะ เจอกับฝานะฮะ Flet Lidmate ถามว่าฝานี้มีประโยชน์ยังไงก็ถ้าท่านมี Flet นะฮะเป็นกระบอกแก้วเก็บความเย็นนะฮะ Flet tumbler แบบนี้อยู่แล้วนะครับก็แค่นี่ ดึงนะฮะเฮ้ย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  ดึงแท่งแช่เย็นเนี่ยออกนะดึงแท่งแช่เย็นออกแล้วก็สามารถที่จะใส่เครื่องดื่มนะครับเนี่ย ใครที่ชอบดื่ม น้ำองุ่น <laughs> น้ำองุ่นไม่ว่าจะเป็นองุ่นแดง หรือองุ่นขาวนะครับก็ ใส่ไปปุ๊บคือน้ำองุ่นเนี่ย สมมติเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับหรือมันเย็นอยู่ในอุณหภูมิประมาณนึง ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาแช่ในถังน้ำแข็งมันก็ดูวุ่นวายนะครับเนี่ยสมมติเราไปต่างจังหวัดเราไปแคมปิ้ง เราไม่จำเป็นต้องใช้ถังน้ำแข็งแล้วก็แช่เนี่ยแหละครับเอาขวดน้ำองุ่นเนี่ย สอดใส่ เสี <laughs> ยบลงไปใน Flet นะครับแล้วก็เอาฝาอเนกประสงค์ Flet Lidmate นะครับเข้ามาติดมันจะ พอดีเลยกระชับมาก นะแล้วก็หมุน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 ไป นะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ นะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ท่านวางไว้ที่โต๊ะไม่ต้องแช่นะครับเพราะว่าขวดมันเย็นอยู่แล้วเนี่ยเอามาเสียบใส่เข้าไปในแก้วเฟลต มันก็จะเก็บความเย็นให้ท่านนะเพียงแต่ว่า ฝาเก่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนฝาใหม่เป็นนี่ ฝา Flet Lidmate นะครับผมแปะลิงก์การสั่งซื้อราคาย่อมเยาเอาไว้นะครับทั้ง Shopee Lazada TikTok รวมถึงเว็บไซต์ของทางเฟลตเขาเองก็ฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยครับกับ FLET Flet ความจริงเนี่ยนะครับไอการ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับออกมาจาก เอติฮัดสเตเดียมพร้อมกับความปราชัยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ แปลกประหลาด หรือมันน่าตกใจอะไรเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่แมนซิตี้มีกุนซือนะครับมีกุนซือระดับอ๋องอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเกมเขาไม่เคยเป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ชนะมากกว่าเสมอหรือแพ้ การไปเยือนบ้านของทีมเรือใบสีฟ้าแล้วแพ้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพียงแต่ว่า ถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดนะครับ แหมความพ่ายแพ้ของแมนยูเนี่ยถ้ามันสู้สุดฤทธิ์แล้วมันไปพลาดมันเกิดอุบัติเหตุมันแพ้ดวงมันโชคไม่ดีดวงตกดวงแตกผู้ตัดสินเป่า นกหวีดแบบส้นตีน นั่นก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าหากเรามองลึกลงไปในรายละเอียดในเกมล่าสุด ที่กลับมานะฮะกลับออกมาจากเอติฮัดสเตเดียมแบบยับเยินไม่มีชิ้นดีเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่ามันสะท้อนให้เห็นเลยถึงคุณภาพ นะคุณภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณปัจจุบัน นะคุณภาพของปีศาจแดงจากการทำงานของรูเบน อโมริมเนี่ย มันบัดซบ คุณภาพบัดซบนะครับแถมไม่ใช่คุณภาพบัดซบ ธรรมดาธรรมดา คุณภาพบัดซบตบชัก นะเพิ่มคำว่าตบชักเข้าไปด้วย ความแตกต่างนะครับ ระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยโอเคผู้เล่นแม่งก็ค่าตัวแพงค่าเหนื่อยแพงๆนะศักดิ์ศรีก็ไม่ได้ว่าทิ้งอะไรกันมากมายชื่อชั้นเนี่ย แต่คำว่าคุณภาพในที่นี้ที่ผมจะสื่อเนี่ย ไม่ใช่คุณภาพของตัวผู้เล่นนะไม่ใช่คุณภาพของนักเตะ แต่หมายถึงคุณภาพของการเล่น ที่แม่งแตกต่าง กันอย่างสิ้นเชิง ปัญหาของแมนยูเนี่ยนะครับแม่งก็ปัญหาเดิมๆพูดแล้วพูดอีก นะพูดซ้ำพูดซาก พูดจนปากเปียกปากแฉะปัญหาเดิมๆจนผมเนี่ยคร้านแล้วนะฮะ คือขี้เกียจอ่ะขี้เกียจพูดจริงๆอยากจะ เฮ้ยไอ้แมนยูเอางี้ได้ไหมทุกท่านครับ ผมอัดไว้แล้วเนี่ยคลิปเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วคลิปเมื่อเดือนครึ่งที่แล้วคลิปเมื่อ3เดือนที่แล้วแม่งเหมือนเดิมเลยครับปัญหามันเหมือนเดิมท่านช่วยกรุณาไปรีรันได้ไหมครับไปดูใหม่ได้ไหมฮะคลิปนั้นผมขี้เกียจพูดเหมือนเดิม นะจริงๆผมขี้เกียจพูดแต่มันจำเป็นก็ต้องมันก็จำเป็นที่จะต้องพูด แม่งกูอุตส่าห์ตัดผมมาใหม่นะฮะ นึกว่าโลกแม่งจะสดใสกว่าเดิมปัญหาแม่งก็เหมือนเดิม คือเกมรับนะครับเสียประตูง่าย พลาดง่าย ไม่มีความตื่นตัว นึกจะเสียประตูบทจะเสียประตูเนี่ย คู่แข่งไม่จำเป็นต้องมาบุกกดดันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่มาแบบเป็นพายุอุกกาบาตนะฮะบุกอัดเป็นระลอกระลอกจนเอ็นไปเอ็นมานะฮะปั่นป่วนแล้วค่อยมาเสียประตูไม่ต้อง บทจะเสียเนี่ย นะ คู่แข่งแค่บุกมาเนี่ย มันพร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไร ผู้รักษาประตูไว้ใจไม่ได้ กองหลัง นะครับไม่สอดประสานงานกัน ไม่มีความตื่นตัว มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ มันผิดที่ผิดทางมันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งมีตัวรับคนเดียว นะมันก็ชะลอ หยุดเกมของคู่แข่งในแดนกลางไม่ได้ มันก็เลยทะลุมาถึงแผงหลังซึ่งนะครับแม่งมีปราการหลัง3คน3ตัว แต่ไม่ช่วยอะไรสังเกตดูแมนยูเวลาเสียประตูนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามีผู้เล่น นะฮะผู้เล่นพันศูนย์เนี่ยนะอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ย เต็มไปหมดเลยอยู่กันสลอน <laughs> นะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ ป้องกันอะไรไม่ได้ครั้นจะไปหวังพึ่ง ด่านสุดท้ายนะครับอย่างนายทวาร นะก็ อย่างที่เห็น มันไม่ได้ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาในทางกลับกันเห็นไหมครับ จังหวะที่แมนซิตี้เกือบจะเสียประตูควรจะเสียประตู จีโจดอนนารุม่านายทวารคนใหม่ที่เขาซื้อมาเขาเอาระดับโลกมาเลยไม่ต้องไปคิดมากเฮ้ยค่าเหนื่อยพงค่าเหนื่อยแพงเหี้ยอะไร นะจังหวะนั้นน่ะแม่งเซฟได้เฉยเลยนั่นแหละเขาเรียกว่า super save นะ super save ไม่ได้เสียประตูง่ายๆลูก basic ไม่ต้องพูดถึงไม่มีอันนี้ลูกยากยังเซฟได้ลูกง่ายก็คงกินยาก ประมาณนั้นนะครับ เกมรับ เหมือนเดิมนะพร้อมเสียประตูแล้วก็สังเกตดูสินี่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับพรีเมียร์ลีก4นัด คาราเบลครับอีก1นัดมึงเสียประตูทุกนัด <laughs> นะอย่างน้อยๆนี่มึงต้องโดนยิงสักดอกหนึ่งนะต่ำๆนะครับถ้าวันไหนกองหลังมึงเล่นห่วยมึงก็โดนมากกว่า2ก็อย่างที่เห็นในเกมล่าสุดนั่นแหละเกมรับห่วย <laughs> เกมรุกล่ะโอ้โหเกมรุกนะครับน่าภูมิใจจังเลยแมนยูจากสถิติ3นัดแรกที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกมีโอกาสยิงประตูรวมกันทั้งหมด58ครั้งนะอันดับ1สูงสุดของ พรีเมียร์ลีก เกมรุกนะครับก็เล่นกันก็เรียกว่า ไม่มีรูปแบบนะครับ ไม่มีจินตนาการไม่มีไอเดียนะฮะคือ พูดง่ายๆว่าเล่นแบบไปตายเอาดาบหน้าคิดอะไรออกก็ค่อยเล่นนะครับได้บอลก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวลองสังเกตที่เอมเบอร์โมอ่ะ เอมเบอร์โมมาเนี่ยโอเคช่วยเกมรุกแมนยูวูบวาบ แล้วประสานงานกับใครไหมไม่มีก็พยายามที่จะ เล่นเองนะฮะชงเองกินเองเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีทีมเวิร์ก มันไม่มีคนคอยมาเชื่อมมาประสานงาน เห็นไหมครับ นะเชตโก้โอ้โหเป็นไงเชตโก้ลงเล่นแล้วแทบจะไม่ได้บอลเลยผมพูดอย่างนี้นะ เชตโก้เนี่ยถ้าไปอยู่อาร์เซนอลนะครับ มันก็ยิงได้เหมือนวิกตอร์เยเคเลสเนี่ยแหละ นะมันก็คือกองหน้าเหมือนวิกตอร์เยเคเลสเนี่ยแหละเพียงแต่ว่ามันอยู่ทีมที่คุณภาพเกมรุก ต่ำตมแบบเนี้ยนะบอลมันไม่ไปถึงมันไม่ได้โอกาสมันไม่ได้การเปิดป้อนมันไม่ได้รับการบริการที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมนะ ลองกลับกันสิลองมาอยู่อาร์เซนอลสินะมันก็จะมีทางขวามีซาก้ามีมาดูเอเคนะทางซ้ายมีเอเต้มีมาติเนลลี่มีโอเดกาดมีดีแคลนไลซ์มีมาตินซูบีเมนดี้มีมิเกลเมริโนโอ้โหมีเยอะแยะมากมายไปหมด อยู่แมนยูแม่งต่างคนต่างเล่นก็พูดง่ายๆว่าเล่นกันไปตามยถากรรมเกมรับพร้อมเสียประตูเกมรุกนะครับไม่ใช่แค่ใช้โอกาสจังหวะสุดท้ายเปลืองอย่างเดียว จังหวะเข้าทำวิธีการเข้าทำนะครับ มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย นะมันเป็นแบบที่คู่แข่งเนี่ย เขาอ่านง่ายแล้วก็เขาไม่สะทกสะท้านผมพูดเรื่องนี้หลายทีเกมรุกแมนยูแม่งเหมือนเอาผ้าเช็ดหน้าไปชุบน้ำแล้วบิดให้แม่งหมาดๆแล้วหมุนหมุนหมุนสะบัดสะบัดแล้วก็ดีดใส่คู่แข่งนังเพี้ยเพี้ยเพี้ยไอ้ตัด นะมันก็จะแสบๆคันๆ แต่พลังทำลายเนี่ยทำให้มันเป็นแผลแบบรุนแรงเนี่ย มันไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับ ในเมื่อเกมรับคุณ ห่วยแตก เสียประตูทุกนัดแล้วก็พร้อมเสียประตูอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เกมรุกคุณ ไม่มีประสิทธิภาพ ถามหน่อยสิว่า ลงไปเล่นกับคู่แข่งเนี่ย แล้วมันจะชนะใครได้ นะต่อให้ชนะได้มันก็จะออกมาในรูปแบบ ของความกระเสือกกระสนกระท่อนกระแท่น หืดขึ้นคออ้วกแทบแตกอะไรแบบนั้น นะครับ แล้วเกมเมื่อวาน ช่วงแรกๆให้ดูดีเว้ยมีบีบสูงมีเพลสใส่ ตัดเส้นทางลำเลียงของแมนซิตี้ได้แดนกลางเนี่ยเฮ้ยแย่งบอลตัดบอลนะได้บ่อยพอตัดแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะ พาบอลไป เปิดเกมรุกใส่เจ้าถิ่นเขาแม้ว่าบอลแม่งจะไปตายอยู่ในพื้นที่สุดท้ายแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเฮ้ยมันดูมีความกระตือรือร้นมันดูแบบเฮ้ย มันดูเล่นแบบ มีความหวังอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อีรอบเดิมนะฮะผ่านไป10นาที15นาที ค่อยๆแผ่วค่อยๆแผ่ว แล้วก็เหมือนเดิมพอบทจะเสียประตูนะ แม่งก็เสียง่ายๆ อยู่ดีๆอีเบิ้มซึ่งแม่งธรรมดาก็ก้นเตี้ยเป็นประจำอยู่แล้วนะมันจะอืดหน่อยช่วงหลังมันจะอืดหน่อยดูตูดแม่งเบียดอ่ะนี่ที่เขาเรียกว่าตูดเบียดต้นขาเบียดอ่ะ นะมันจะเวลาแมนยูเสียประตูลองสังเกตดูจะมีส่วนอยู่ตลอดเวลากับลุคชอเนี่ย นะ อยู่ดีๆแปลงร่างนะครับเป็นกรวยจราจร นะให้เขาเลี้ยงผ่านง่ายๆดื้อๆเชิญผ่านโอ้โหไม่มีแบบ นะคือแบบไม่มีแบบ ซอยขาแย่ขาถอยมาดึงจังหวะบังเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ยืนไอ้เหี้ยเป็นสากแช่ครกให้เขาเลี้ยงหลบ นะครับ สุดท้าย ไอ้บรูโน่ก็ ไม่ตามตัวประกบก็ไม่ใช่นักเตะ กองหลังนี่กองหลังก็ไม่ประกบตัวไม่อะไร ฟิลโฟเดนฟอร์มตกไปนาน นะพอมาเจอแมนยูนี่โอ้โหขนมกรุบเลยแม่งหม่งประตูนำ 1-0 แมนยูเนี่ยนะครับพอโดนปุ๊บสังเกตเลยทุกนัดไม่ว่าจะทีมอะไรก็ตามถ้ายิงแมนยูได้ถ้าแมนยูเสียประตูก่อนโดนนำเมื่อไหร่หรือถูกตีเสมอเมื่อไหร่ มันจะออกอาการเป๋ฮาวนะเป๋ฮาวก่อนเป๋ไปก่อนมึนนะส่วนเซดูปั่นป่วนดูแบบตั้งหลักไม่ได้ ใช้เวลานานพอสมควรนะกว่าจะกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งหนึ่งพออุตส่าห์ตั้งหลักได้ตามอยู่1ประตูถือว่ายังอยู่ในเกมยัง หาจุดเปลี่ยนได้นะครับ ครึ่งหลังเปิดมาเอาเฮ้ยดูมีความ กระปรี้กระเป๋าดูมีความกระตือรือร้นดูดีเว้ยเจ้าเสมอนี่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะมันต้องเล่นเกมรุกแล้วนะ ไอ้เป๊ปเขาตลบหลังเลยอ๋อคือเป๊ปเนี่ย เขาไม่ชนะ แมนยูมา4เกมติดต่อกันในเวลานะครับแล้วเขาแพ้อาโมริมมาตลอดตั้งแต่อาโมริมคุมลิสบอนแล้วเพราะนั้นเนี่ย เขาวางแผนเขาทำการบ้านมาดีเขารู้แล้วว่าเขามีบทเรียนแล้ว แมนยูเคยเล่นแบบนี้นะเคยลอบฆ่าเขาได้ เคยอาศัยความผิดพลาดฉกฉวยความผิดพลาดเป็นลงโทษได้เกมนี้เขาก็นะครับ พยายามที่จะ ป้องกันความผิดพลาดด้วยการเล่นแบบไม่เสี่ยงมาก นะครับเล่นด้วยความแน่นอน นะก็ ถอยไปนะถอยไปตั้งรับ เล่นรัดกุมเปิดโอกาสให้แมนยูดันหลังขึ้นมาบุกขึ้นมาเพราะว่ารู้นะฮะว่า เกมรุกของแมนยูเนี่ยแม่งสากกระเบือทิ่มดากนะฮะเคยได้ยินไหมเหมือนสากกระเบือทิ่มดากอะนะครับมันไม่มีอะไรไงเพราะฉะนั้นเขาก็แค่รอดักบอลเสร็จโต้กลับรอดักบอลโต้กลับแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเปิดครึ่งหลังมานะก็ แมนยูเสียประตูง่ายๆเหมือนเดิมได้ทุ่มเขาทุ่มอ่ะบอลทุ่มเล่นยากกระตายนะบอลมันกระโดดกระเดกกว่าจะเอาบอลลง นะกองหลังปล่อยให้เขาฉีกหัวทุกหัวซุน ผู้รักษาประตูบายินดีให้ไม่กล้าเอาลัมเมนลงเว้ยมาใหม่เดี๋ยวสติแตกเตลิดเปิดเปิงเจอกับทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้เจอเกมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เอาบายินดีลงก่อนดีกว่าก็โอเคคิดแบบนั้นก็ได้แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้เห็นไหมครับนะบายินดีมีส่วนนะฮะออกมาปิดมุมช้า ออกมาแล้วก็ออกไม่สุดออกแบบกลัว กลัวอะไรกลัวโดนเตะหน้ากลัวน็อกไงออกมาโกแบบนี้ นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไอ้บูโยนความผิดให้ผู้รักษาประตูอีกแล้วไม่พูดแล้วกันก็เอาเป็นว่าโกแบบนี้นะออกมาแบบกลัวออกมาแบบออกไม่สุดปิดมุมก็ช้า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะก็เสีย2-0 พอโดนลูกที่2นะฮะนี่คือ ทีมระดับลุ้นแชมป์ อย่างแมนซิตี้ที่มีกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่า เล่นที่บ้านตัวเองอย่างเอติฮัดสเตเดียมต่อหน้ากองเชียร์ นะครับของตัวเอง โดนนำ 2-0 มึงจะเอาอะไรไปกลับมา รูปเกมก็สเปะสปะ มึงจะหาจุดเปลี่ยนอะไรนะครับแล้วขอโทษนะแมนยูเวลาบุกขึ้นไปเนี่ย มีช่องมีพื้นที่มีเวลานะครับ ขึ้นมาบอลขึ้นมาทางริมเส้น เปิดได้ครอสได้ ไม่ครอสนะครับ นะไม่ครอสมักจะเอาบอล กลับมาวนไปวนมากลับไปหน้ากรอบเขตโทษใหม่ หรือถ้าแบบ หลับหูหลับตาครอสเข้าไป นะไม่ขาด ก็เกิน นะ <laughs> นะไม่เปิดไม่ขึ้นก็หลุดนู่นไปเสา3เสา4เสา5เสา5ช่วยด้วย นะครับ <laughs> นะนานๆจะเปิดทีไปดูดอกูดิโอ้โหโอกาสโคตรเยอะเลย นะดอกูนะฮะทั้งเปิดทั้งยิงโอ้โหคุณภาพสุดๆนะ ไอ้ประตูที่3เนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยนะฮะว่าคุณภาพของแมนยูเนี่ยมันบัดซบขนาดไหนคุณบุกเขาอยู่แท้ๆทางขวา มีโอกาสที่จะครอสบอลเข้าไปลุ้นทำประตู ไม่ครอสครับเสียดายกลัวเสียบอล ดึงจังหวะกลับมาเคาะกันใหม่นะเคาะกันไปเคาะกันมาสุดท้ายถ่ายบอลกลับไปหน้า กรอบเขตโทษ แล้วจ่ายกันไม่เนี้ยบจ่ายบอลเร็วจ่ายบอลแรงเพื่อร่วมทีมจับยาก สุดท้ายลูกชอแม่งจวนตัวจ่ายคืนมาแม็กควายไม่รู้ทำไมก็ หลับหูหลับตาเบิ้ลขึ้นไปเบิ้ลก็ไม่ขึ้นติดคู่แข่งเขาสวนตุ้ม เออร์ลิงฮาลันหลุดเดี่ยว ไอ้แม็กควายแม่งวิ่งน้ำบานเลยตัดวิ่งน้ำบานวิ่งให้ตายแม่งก็ไม่ทันมึงใส่สเก็ตก็ยังไม่ทัน นะครับแล้วดูพอแมนซิตี้เขามีโอกาส เขาเผด็จศึกได้อย่าง เฉียบขาด ทันที ไม่มีเอาโอกาสไปยัดลงโถส้วมแล้วชักโครกทิ้งเหมือนแมนยู ความแตกต่างชัดเจนนะครับนี่คือความแตกต่างในเรื่องของคุณภาพการเล่น แมนยูเกมรุกยิงใครไม่ค่อยเป็นเกมรับพร้อมที่จะโดนตลอดเวลาแมนซิตี้นะครับคุณภาพเขาสูง นะเกมรุกเขาแน่นอนนะการต่อบอลทำชิ่งการเล่นเป็นเกมเล่นเป็นทีมเวิร์ก และสุดท้าย ก็จบสกอร์ได้แบบไม่ยิงทิ้งยิงขว้างมีโอกาสแล้วทำได้ ผ่านไป4นัดนะครับ เสียประตูทุกนัดไม่เคยคลีนชีท มีแค่4แต้ม อยู่ชั้น10ไม่ใช่ชั้น10อยู่อันดับที่14ของตาราง รูเบน อาโมริมคุม นะปีศาจแดงในพรีเมียร์ลีกมา31นัด มึงแพ้ไปแล้ว16นัด ชนะแค่8เกมกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักดูคิกคุอโนเนะ <laughs> กูโคตรเบื่อเลยนะ เบื่อแสนเบื่อ กูละเบื่อ